ไม่มีตังค์พี่
แยก
ผมมี
ไหนอยู่ไหน
นี่อยู่ใส่หมวกกระเทย
ปิดไฟ
ใส่หมวกพ่อเราอยู่เนี่ย
คุณกินมามานี่
ไป
เรามาซ่อนตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ยอ่องบุกเลย
เฮ้ยใครที่เอาไฟฉายผมไป
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงแอปไอแอปนั่นแหละ
เสียงแม่
แอปโทรศัพท์
คนน่ารัก
เสียงอันนี้ตุ๊กตาเป็นผมเองอ่ะ
ไป
เอานึกว่าเสียง
เฮ้ยอันนี้คือเล่นฆ่ากันเองใช่ไหมหรือว่ามีคน
เอาจริงจัง
มีคนซ่อน
ก็ฆ่ากัน
เลยเจอหน้าค่ะ
เฮ้ยใครที่เอาไฟฉายผมไปอ่ะคนเราต้องรู้จักคำว่าบุญคุณ
เชี่ยไฟฉาย
โอเคบุญคุณ
เฮ้ย
ไปแอบ
ทำไมดู
อะไร
บีได้ยินไหม
เล่นซ่อนแอบเปล่า
กากอะไรซ่อนแอบปะล่ะซ่อนแอบปะล่ะ
มือผมพี่ไก่
เจอกับพื้น
วิ่งอัดเลยมีผีเยอะ
ซ่อนแอบซ่อนแอบเหรอ
มาซ่อนแอบ
มาเดี๋ยวผม
อัดเลยวะ
คนหายเอง
อัดเลยวะ
ไม่ต้องเล่นตีกันเนี่ยแหละผมว่าน่าจะ
ตีก่อนแล้วซ่อนแอบไว้ทีหลัง
เริ่มเลยเล่นรวมลูกหนึ่งสาม
แอบแล้วตีแอบแล้วตี
ตีได้ flashlight ใช่ไหมได้มา
ทำไมปิดไฟดิเดี๋ยวมันเห็น
ปิดไฟปิดไฟปิดพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ข้างหน้านี่ปลาแฟดปลาไฟยังกัน
อยากแล้วเนี่ยอยากแล้วเนี่ย
และนี่คือ
เข้าที่
การแข่งขัน flashlight ทุบฟาด
เออเย่
เข้าที่
ระวัง
เตรียมตัว
คนตีละสองคน
10
เดี๋ยว
30เหี้ย
เอาเนี่ย
โคตรนาน
3 2 หน่วงเริ่มไป
เร็วปลาแฟดปลาแฟด
ไอ้เธอมีไฟฉายนะไม่ใช่เหรอ
ผมรู้พี่
เฮ้ย
ปาเอาไว้
เดี๋ยว
ปาอัดแม่งอัดแม่ง
ปลาแฟดปลาแฟดแล้ว
โอ้ย
เห็นแปรเลยว่ะ
เจ็บ
ปลาแฟดไง
นี่ทั้งโลตั้งโลทั้งโลตั้งโล
แอบทำไมก็เห็นอยู่
เอา คุณตั้งผิด
เขียว
ตั้งโอ้ยได้
ใครยิงนะก็มีคนยิงปืนเหรอ
พี่ตบพี่ตบพี่ตบ
โอ้ยมืดโอ้ยในมืดมองไม่เห็น
มาเป็นหนุ่มสุพรรณ
อยู่ไหนอะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาได้ยังขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเรา
ขึ้นมาได้เดี๋ยวดิ
แม่งปาแฟดกันรัว
กดวิ่ง
มาแล้ว
มีคนอยู่ใกล้ผม
เอาอีกเอาอีก
สเตลสเตลสเตล
นี่
คุณขีดข้างนอกนี่แฟดมากเลยอะ
เดี๋ยวผมเล่นแฟดนะ
เฮ้ย
เราเลือดมันลดอะเลือดมันหายไปครึ่งเลยด้วยแถมเลือดไหลด้วย
พี่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ไม่ได้ตีแล้วกู
คน
เฮ้ยมันมีคนมา
หรืออะไรอีกเอา
นี่เอานี่ปาอัดมันคุยแหละ
คุยแหละคุย
ขอดื่มก่อน
เอาเล่นมึงแหละเฮ้ยใครปาระเบิดวะ
ใครมีระเบิดเล่นอะไรวะ
ใครมีระเบิดมาแรกดาว
เดี๋ยวบุกเลยเขียว
ใครปลาอะไรเชมลงเชมไลท์เนี่ย
คุยแล้วมา
ปาไปทางนู้นอะไร
จะสร้างความแหลก
น่ากลัวสัตว์
ปา
คุณเกียวเอาไปตบแม่งเลยแม่งไม่ไหวแล้ว
เอาไม่แหลกเฮ้ยระเบิดระเบิด
สวัสดีนะ
เอาด้วย
เอาเอง
เอาด้วย
เอาเอง
Market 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 market
แก้เม่ง
market market market
โอ้ยเสียใจ
market นี่กูมีนี่
ใครยังมีชีวิตอยู่ครับผม
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้
นี่แฟนมีแฟน
เอามา
เอื้อตาย
เอามาครับเริ่มคนหานี่ยังไงคนหาถือไฟฉายคนแอบอะไรจะระเบิด
มาเดี๋ยวผมหาเอง
แล้วต้องไล่ตีป่ะคนไล่ตี
คนแอบถือไอ้คนหาถือปืน
คนหาต้องไล่เอา
แต่ก่อนที่มึงจะเล่นนั่นมึงช่วยเคลียร์ซอมบี้ก่อนเลย
เฮ้ยเอางี้
ซอมบี้มันมาเรื่อยๆพี่
คนหาถือปืนติดไฟฉายคนแอบมาถืออาวุธตีแล้วคนแอบมาสามารถสู้คนหาได้
คนหาก็ยิงได้
คนหายิงได้แต่คนแอบต้องใช้อาวุธตี
ไอ้คนหาหยิบหัวซอมบี้ spear แม่งเลย
นาทีนี้ไม่ต้องแอบเลยดักตีหัวเอาตีอะไรอ่ะต้องเอากาก
งั้นผมเอากระบอกนี้หาเลยเอา
เฮ้ย
โอ้โหของกู
คนแอบต่อยได้อย่างเดียวดีกว่าต่อยได้อย่างเดียวหมัดอย่างเดียวพอ
หมัดดีกว่าเดี๋ยวคนหาตายหาก่อน
คนหาก็ปืนไป
คนหาก็อาวุธตีป่ะ
คนหาอาวุธอะไรก็ได้เต็มสูบไปเลยแต่คนแอบ
คนหาเอาไอ้เนี่ยไอ้ที่ตีอะไรวะปิงปองปิงปองสอง
ไม่ก็ไอ้นี่ไม่ได้
คนหาช็อตกัน
ไม่ต้องมีใครตายอ่ะ
ทำไมมันไม่ลุ้น
มันไม่ลุ้นอ่ะดิ
กูขี้เกียจตัดคลิปไงไอ้สัตว์
ขี้เกียจ
ต้องมานั่งตัดคลิปพวกจ้วงกูตายแล้วกูต้องจอกับขาวอีกค่ะ
มา
ตีแม่งหมดแก๊งเลย
ขี้เกียจมากเลย
แล้วใครเป็นคนหา
ไอ้นี่ไง
พี่ไก่
ไม่ใช่ดิเมื่อกี้ใครเสนอตัว
ผมเอง
ไอ้ยา
ไก่นี่ชอบทำอะไรโรคจิต
คือฆ่าไม่ได้ใช่ไหมหาอย่างเดียว
คือพอเจอปุ๊บพอโป้งใช่ป่ะก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็
เอาไฟฉาย
พอหาครบแล้วใช่ไหมก็เอาไอ้คนหามากองรวมกันแล้วก็บาดบูม
โอเค
เป็นการลงโทษนะที่ถูกเจอตัว
ส่วนตีทุกคนและยังเว้นพี่ไก่เพราะพี่ไก่เป็นคนหาได้ตีกันไม่ตาย
ไอ้ไก่ไม่ได้หาไม่ใช่เหรอ
ตีกันเล่น
พี่ไม่ได้หา
เอาใครหา
ติ๊บ
บ้า
หา
พี่ติ๊บหา
โอ้
ไหนใครถือไฟฉายอยู่ขอ
เอาไป
นี่แหละเยี่ยม
โอเคพวกเราซ่อนนะครับผม
มาเดี๋ยวผม
ไปด้วย
เอานับ1 ถึง 800,000
โอเค
ปีหน้าคน
รับตียังรับตี
รับแล้วไปแล้วกูไปซ่อนแล้ว
พี่ไก่รับ
เดี๋ยวผมหานะผมหา
คนไหนหา
ผมหาสติ๊ปล็อก8
พี่แก้มกับพี่นกไปด้วย
ถือไฟฉายถือไฟฉาย
ไหน
คนถือไฟฉายถ้าเจอคนถือไฟฉายให้หลบไว้
คนแอบห้ามถือไฟฉายแล้วคนหาต้องเปิดไฟฉาย
เฮ้ยอย่าเปิดไฟฉายอย่าเปิดไฟฉาย
นี่ป่ะครับเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
นี่ผมอยู่บน
เดี๋ยวมานี่พี่ได้มุมเด็ดตามมา
เฮ้ยเด็ดจริงเปล่า
เด็ดเลยเหรอวะ
อยากดูวะ
ต้องเปิดวาร์ปต้องเปิดวาร์ป
เขาเด็ดนะเขาเด็ดนะ
จริงป่ะเด็ดสุดยอดเลยอ่ะ
เด็ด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 
น้ำยังวะ
พร้อมยังอ่ะจะนับ1 ถึง 1 ถึง 35
1 ถึง 35
ไม่พร้อม
พี่ใส่ night vision มาไหม
ไม่ใส่
ใส่ ไม่ใส่ห้ามใส่ด้วยเหรอ
ห้ามดิ
เราจะมองเห็นยังไงวะ คนออดคนซ่อนคนซ่อนอ่ะ
คนซ่อนห้ามใส่เลยดิ
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
ไม่รู้กูซ่อนแล้ว
ผีอยู่
ผมนับละ
1 ถึง 20
2 3 4 5 6 7 2 3 4
เก็บ
เร็ว
นี่
มาหาแล้ว เจอใครคนนั้นต้องไปยืน
พี่อยู่รูนี้
ในบ้านอย่าเบียดกันดิวะ
ไหนไหน
ในบ้านอย่าเบียดกันดิวะ
ไหนไหน
ชัดเลยชัดเลย
เขียวมอง ชุดเขียวแม่งสี
ในบ้านอย่าเบียดกันดิวะนี่ชัดเลย
นี่
ก็หลุด เงียบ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  กติกาของเรานะครับผมใครถูกเจอตัวนะต้องเอามามัดรวมกัน
ไม่รู้เลย
ใคร
ไม่รู้เลย
ใครเนี่ยโดนเจอแล้วไป
เฮ้ยขาทะลุ
สาวสาวทรายขวางทาง
ขาทะลุ
ไอ้คนนี้เดินโดนเจอนะชื่ออะไรนะ
นี่นอน
อีวาป่ะ
ไม่ทะลุ
คุณกิตหนึ่งแล้วคุณกิตไป
เดี๋ยวอ่ะอย่างเงี้ยเขารู้แล้ว
ไปยืนบนรถจิ๊บอ่ะ
ยืนบนรถจิ๊บไว้คนโดนเจอแล้ว
แม่งเหมือนโดนทำโทษ
คนสุดท้ายรอดนะคนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่อะรอด
คนสุดท้ายอ่ะได้สิทธิ์ในการปาระเบิด
ปาระเบิดบระบูมใส่พวกนั้น นะ เป็นเกมที่แบบ ต้องเงียบๆไว้ในบ้านอย่าเบียดเลยเฮ้ย
ในบ้านอีก แม่งมีบ้านอยู่สองหลังนะเกม
ใครพูดในบ้านหาคนในบ้านมาแรกเลยเหี้ย
ไม่หลังโน้นก็หลังเนี้ย พูดเลย
ยังไม่เบียดกันอยู่ได้เปล่า
ในรถอย่าชนดิ บีบแต่ทำไมล่ะ
มีเขี้ยวเหยียบตีนพี่ทำไมวะ
โอ้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวย่าหาฉันนะ
อย่าวิ่งนี่ซอมบี้วิ่งไล่ละ
ผมว่าหลักข้างหน้าผมเนี่ยชัวร์เลยไม่มีนี่ผมให้เตะ คือขออนุญาตใช้ปืนได้ป่ะมันซอมบี้แม่งเพียบเลยอ่ะ
ได้
ปืนยิงซอมบี้ไปดิ
อย่ายิงคนนะ
ยิงคนวะ
เดี๋ยวผมไปเอาปืนมายิงซอมบี้แบบ
อย่าขยับอย่าขยับ
โอ้ซอมบี้ว่ายน้ำมาแล้ว
ว่ายน้ำ
นี่มันซอมบี้ไมเคิลเฟล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วซอมบี้
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวผมช่วยยิงดีกว่า
อะไรวะ
เดี๋ยวไปบ้านหลังนั้นกันปะ
ไป
เฮ้ยอย่าบื้อ
เสียงปืนนี่ลั่นมาเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวต้องติดเก็บเสียงด้วยอย่างนี้
เขาว่าที่อันตรายที่สุดเป็นที่ปลอดภัยที่สุด
ใช่เราต้องเดินตามหลังเขาอาจจะปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัย
ทำเป็นป๊อปพันเลย
ไหนวะ
ไอ้ในบ้านมันเบียดจังวะ
มาล้ออะไรตรงนี้วะเนี่ย
แล้วใครมันคิดกติกาว่าให้กูหา
มึงเสนอตัวเอง เสนอตัวของเองอุ้ยปืน
ปืนดังอ่ะ
ยิงซอมบี้
เฮ้ยมีปืนเก็บเสียงด้วยไหม
เฮ้ยใครเล่นฮันนี่
ไม่ใช่เราใช้สกาเก็บเสียง เฮ้ยแสดงว่าแถวนี้ชัวร์เลย
เราเอง
อยู่ในบ้านเนี่ย
อยู่ในบ้านไง
อยู่ในบ้าน
อย่าไปบอกนี่รู้
เฮ้ยโหเฮีย
วิ่งวิ่ง
บ้านไหนบ้านไหน
ยิงบ้านไหนอะ
มันวิ่งผ่านหน้ามึงพวกมึงไปแล้วน่ะ
ไหนวะ
กูว่าคนหาประสาทหลอน
ไอคนซิปนี่มันก็ซิปจังเลย เดี๋ยวก็ในบ้านเดี๋ยวก็ในรถ สมาธินี่ไม่มี
ระเบียงก็ได้นะ
ก็ในรถที่อยู่ในบ้านไง
ในพุ่มนี้
เนี่ยผมอยู่ตรงที่แบบที่เป็นแสงสว่างสว่างอ่ะ
สว่างชิบหายเลย
ที่แบบมีผู้ชายยืนอยู่แล้วให้กด E ค้าง
ในอะไรวะ
safe zone บอก
ในพุ่มมันต้องมีในพุ่มมันต้องมี
พุ่มไหนพุ่มไหน
อ๋อกูรู้ละ
สวัสดีนะเราเองเราไง
ไอ้เหี้ย
โอ้พี่บอกเกี่ยวแล้วว่าอย่าตั้ง
ออกมาเลย
ออกมา
โดนเลยวะ
ตั้งทำไม
อุ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
ถึงก็หัวร้อน
หมั่นไส้ทีนึงดิ
ถึงก็หัวร้อน
พูดเลยทำไมตั้งโล่นี่กูไม่รู้นะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปตั้ง เห็นไหมจบละเคียวจบละ
โดนจับได้แล้ว
เฮ้ย
โดนจับได้
เหลือใครมั่งเหลือใครมั่งตอนนี้เหลือใครมั่ง
เหลือผม
เหลือกี่คนตอนนี้
เหลือเขา
มาที่รถ
เอาเอง
มาที่รถจี๊ปเลยมาเลย
เมื่อกี้ถ้าไม่ตั้งโล่นี่ไม่รู้เลย
โอ้เดียวอะ
จะเดินผ่านไปแล้ว
นั่นเลย เหลือกี่คนตอนเนี้ย
หนึ่ง
สอง
หนึ่งสอง
อ้าว
สองคน
เอาแล้วล่ะ ตึกแข่งศักดิ์ศรี
ในบ้านนั่นแหละ
ในบ้านใช่
เออ
แล้วพี่ตีมันทำยังไงนะเอา ถือยาและง้างไว้
ถือยา ใช่ไหม แล้วก็กดไอ
ถือยากดไอ
แล้วก็เอาแม็กไปไว้แทนที่ช่องยา
ไม่มีอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นโล่เอาโล่แทนที่ช่องยา
โล่ไม่ได้โล่ไม่ได้ต้องเป็นพวก แม็กอะไรพวกนี้
มีไหมมีใครมีป่ะ
เฮ้ยแล้วอีกสองคนอีกสองคน
เนี่ยหาอยู่เนี่ยพยายามอยู่เนี่ย
โอ้โห
หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้ว
หัวร้อน
ไปหยิบน้ำแข็งมาประคบ
มีอะไรให้หัวร้อน
แม่ง
หงุดหงิดแย่ไม่เจอโอ้โห
โอ้โหเหม็น
นี่รอจนแบบว่า
เหม็นขึ้นนี่
ง่วง
ตอนเย็นนี่กินแกงส้มจะอมไข่มา
ง่วงเหงาหาวงวน
ง่วงเหงา
หากันกี่คนวะเนี่ยเสียงเท้าเยอะจัง
หาคนเดียว
ดูผมเดินดูผมเดิน
เฮ้ยเราจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วครับ
เนี่ยมันเดินเมายัง
ไคลแม็กคือไคลแม็กเราจะให้ทุกคนที่ถูกเจอแล้วมาช่วยกันหา
ผมเดินเมายัง
เอาเปล่า
พี่
เอาเลยนะทุกคนที่ถูกเจอแล้วนะมาช่วยกันหาอีกสองคนที่เหลือคือผมกับอีกคนหนึ่ง เริ่ม
นกอะนก
ผมว่าบ้านหลังนี้ชัวร์เลยมีแน่นอน
อีกคนหนึ่งไหนครับอีกคนหนึ่งไหนขอเสียงหน่อย
ว่าแม่งอยู่ป่าแน่เลย <laughs> กูว่าแม่งอยู่ป่าแน่เลย
หาเจอช้าจังไปเยี่ยวก่อนนะ
farm jungle ว่าเนี่ย
และง้างโล่ทำไงพี่
ง้างโล่ก็ถือระเบิดแล้วก็กดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็เอาโล่ไปไว้แทน
ตอนนี้คนหาคือทุกคนนะครับที่ถูกเจอแล้วตัวแล้วนะครับ
โอเคงั้นไปหา
เลยหาเลยช่วยหาได้
มา หาเลย
ไอคน
เจอ
คนซ่อนห้ามเปลี่ยนที่นะเพื่อให้การเจอได้ง่ายขึ้น อยู่เฉยเลย
โอเค
และบ้านไหนยังไม่หา
ลากงอกนะเนี่ย
ลากงอกเหมือนกัน
บ้านสองชั้น
แถวนี้ชัวร์
นี่เยี่ยวจนไม้ผูเนี่ย
โอ้โหไม้ผู
นั่งเยี่ยว
รู้เลย
โอ้โห
ไอ้ warz ที่ผมเล่นมาหลายปีแล้ว
ทำไมเสียงเท้ามันเยอะจังวะอ๋อหาหลายคน
แถวนี้ชัวร์แถวนี้
เฮ้ย
แถวไหนเดีย
นายถูกก็หลอกหรือเปล่าแก้มแก้ว
หาหมดแล้ว
แก้มแก้มถูกก็หลอกเปล่า
ใช่เลย
ใช่ไหน
เฮ้ยใครวะ
มันไม่เสียเลือดมันไม่เสียเลือด
ตกใจก่อน
โอ้ไม่เสียแล้วหมดเกือบทั้งตัวเนี่ย
เอาไม่ได้อยู่ตี้เหรอ
ไม่
อยู่ตี้
เฮ้ย
ไหนวะหาไม่เจอ
ลาก งอกนี่
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหมแอบหลังต้นไม้ใช่ไหม
อะไรในเมืองก็อยู่ในเมืองนี่แหละ
มีใครเห็น AK ผมป่ะ
ใครว่าใส่หมวกดาโคแตก
แก้ม
ผม
แก้มเขา
เอาไงจะใครล่ะ
เขาใส่เขาเนี่ยแหละ
ไอคนที่โดดอยู่หลังรถจิ๊บนี่หาโดนเจอแล้วใช่ไหม
ผมเพิ่งเกิด
อ๋อ
จะถือไฟฉายวิ่งมาทำไมวะ
คนที่แอบอยู่เขาอาจจะมายืนเนียนก็ได้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ก็เราซ่อนอยู่แต่อีกคนก็ซ่อนอยู่หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอจริงๆนะผมหาทั่วแล้ว
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
เนี่ย
นี่ใครอ่ะ
อะไรวะ
เขาเอง
เขาไหนเอากูซวยเลย
โอเคเราได้ผู้ชนะแล้ว
อะไรวะ
อ้าวเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เขาเอง
เราไม่ได้
อุตส่าห์นอนอยู่เฉย เสียใจสัตว์
เขาเจอ
เขาไหน
งั้นทุกคนมารวมกันในโรงรถกัน ลงรถ
เอาละ เป็นคนตั้งกฎเองก็โดนถูกลงโทษเองใช่ไหม ขอบคุณมาก
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ทุกคนจะตายอ่ะ
ทุกคนจะตาย
เรากำลังจะตาย
ตายเป็นการจบ
ขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นไม่ได้
ขอตายสวยๆ
ตั้งยังไงเนี่ย ตั้งยังไงขึ้นตรงไหนในรูเนี่ยนะ
ถามจริงหาก็ไม่เจอจริงดิ
เราต้องมาตายกันในนี้
วิ่งผ่านกันไป
แล้วอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
คนเลยเนี่ย
อยู่ตรงไหน
มารวมกันในโรงซ่อมรถดิ
ไหนวะ
ยา DX
นี่ไงโรงซ่อมรถตรง
วิ่งเข้ามาข้างในสิ
ไหนอะไรการลาด
วิ่งมารวมกันหมดเลยโรงซ่อมรถ
ตรงนี้เปล่าวะ
เนี่ยนะ
โรงซ่อมรถไหนอ่ะ
มีอยู่โรงเดียวไอ้ตรงรถติ๊บอะข้างในอะ
เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่เห็น
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหตรงนี้
ไหนวะ นอนนี่ไง
ใต้
ที่ปลอดภัยที่สุดอันตรายที่สุดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วแอบตรงนี้โคตรเนียนเลยครับ
ยังไงล่ะ
คนเรื่องวิ่งผ่านกันไปโคตรเสียวเลย
หมันไส้หมันไส้
แล้วก็นอนอยู่ไกลๆนี่เจอซะงั้น
เขาไงเขาเจอ
โอ้
ได้เวลามอบ
แม่มามอบบาดาบูม
นี่มาม
อบรางวัล
มอบยังไงครับ
มอบทุกคนมอบ
เฮ้ยขึ้นไปก่อนในรู
เขารู้
ใครรอดได้วินนะใครรอดได้วินนะ
วินบ้าตา
กูกดยา
ในรูนี่มันทหารโหดนี่หว่า
กูกดยารัว
เฮ้ย
กูกดยารัว
อ่ะ
เดี๋ยวใครตด
นี่อยู่
กูปั๊มยารัวปั๊มยา
คนที่จะฆ่านี่ออกจากตา party ก่อนนะครับ
ไม่ต้อง
เลยออกดิ
ไม่ต้องอ่ะมันบาดาบูมได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะ
รหัสแดงรหัสแดง
ระเบิด
รหัสแดง
รหัสแดงวะรหัสแดง
กระตุกยาเดี๋ยวมัน
ยากระตุกกระตุก
ตั้งโลตั้งโลอุ้ยอุ้ยปั๊มยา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 
มีคนรอด
นี่ปลากี่ลูกเนี่ย
ผมรอดว่ะ เฮ้ยผมรอดว่ะอุ้ยเจ๊
ปลา
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
The winner
เฮ้ยผมรอด
Survivor
โอ้ยเสียใจ
ถามจริงแหลกขนาดนี้ปั๊มยาง
แหลกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยท่านนอนโกง
อุ้ยเจ็บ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 ยิง
โอเคท่านผู้ชมครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันแมปแคลิวูดครั้งหน้า
ครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับเขาไง
ใครยิงใครตีผม
เขาไหนวะ
เขาเอง
ไม่รู้จัก
เขาอะไรรู้ไหมเขาอะไรรู้ไหม
เขาอะไร
เขาอะไรเหรอ
เขาให้
รู้ไว้ ว่าใจรักจริง กูเบื่อมากเลยมุกนี้
เหี้ยกูเบื่อ